สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการ Aftermatch ครับผมสำหรับเกมที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Anansi ครับ ซึ่งเป็นเกมที่ Our Game Trading เนี่ยเขาส่งมาให้ผมลองเล่นนะครับ ก็ disclaimer ไว้ก่อนว่าผมมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้ตรงไปตรงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Trick taking ซึ่งเป็นเกมกล่องเล็กนะ ในกล่องก็จะเป็นเกมการ์ดทั้งหมดเลยนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้เป็นยังไงครับ Anansi เนี่ยจะเป็นเกมที่ธีมของเป็นธีมในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะแข่งกันเป็นเจ้าของลัทธิที่จะต้องเอาอ่าเหล่าสาวกเนี่ยเข้ามาในลัทธิให้ได้มากที่สุดนะครับ วิธีการเล่นก็คือตัวเกมนี่มันจะมาพร้อมกับการ์ดที่จะมี art อยู่แค่ สาม อย่างก็คือจะมีตัวแตนนะครับ อย่างนี้ มีแตน มีงูนะครับ แล้วก็มีเสือ อ่า สาม อย่าง โดยเราจะเล่นได้ สามถึงห้า คน ถ้าเกิดเล่น อ่า ตอนนี้ผมเล่น สี่ คน ผม set up ไว้นะครับ คือแต่ละคนจะมีการ์ดจั่วหมดกองของเกมเลยนะ ก็จะได้คนละ สิบ ใบครับผม แล้วก็จะมีการเซต อ่า ตัวของทรัมป์ตรงกลาง อันนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายว่าทรัมป์คืออะไรนะ เอามาวางก่อนนะครับ ก็ random แต่รอบไม่เหมือนกันนะ ผมวางไว้เลยแล้วกัน อ่ะ อย่างนี้ครับ ก็จะเป็นมีทรัมป์นะครับ เป็นงูนะครับ อยู่ซ้ายสุด แล้วก็เสือ แล้วก็แตนครับ จะมี สอง ใบที่เหลืออยู่ก็เปิดเลยนะครับ เป็นการ์ดที่เหลือก็เอาไปเสียบ นะครับแนวต่างๆครับ อันเนี้ยมันจะเป็นการอธิบายว่าตอนนี้เนี่ยทรัมป์คือใบไหนนะครับ โดยให้ดูว่ากองไหนมีการ์ดมากที่สุดนะครับ ซึ่งตอนนี้จะมี สอง กองที่เท่ากันก็คือแตนกับงูเนาะ อย่างนี้นะครับ ให้ดูกองที่อยู่ด้านซ้าย ก็ถือว่าตอนนี้สถานการณ์ก็คืองูเป็นทรัมป์ครับ คราวนี้เริ่มต้นเกมนะครับ เราจะมีการ์ดเนี่ย random มาแล้ว คนเริ่มต้นซึ่งจะมีวิธีการ random ของเขานะ แต่ว่าสมมุติว่ามือนี้เป็นมือเริ่มต้นแล้วนะครับ อ่า มือเริ่มต้นเนี่ยบอกว่าผมขอลงเป็นเสือเลขเจ็ดแล้วกัน อ่า ตามสไตล์ของ Trick Taking เลยนะครับ เมื่อผมลงเสือเจ็ดปุ๊บเนี่ย คนต่อไปนะครับ รอบวงเลยก็ต้องลงการ์ดเสือเลขอะไรเลขอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเลขมากกว่าเจ็ดถือว่าเขาเนี่ยจะชนะ แล้วก็จะได้กล่องทั้งกล่องนี้ไป อ่า สมมุติว่าคนต่อไปครับผม เขาก็ดูแล้วว่าเขาอยากจะชนะนะครับ เขามีเสือ อ่า เขามีเสือเก้า เขาลงเสือเก้าแล้วกัน อ่ะ มีเสือแปดด้วย เสือแปด เสือเก้า ก็ลงเสือเก้านะครับ อ่ะ อ่ะ เสือเก้าปุ๊บ อ่า มากกว่าครับ คนต่อไปครับผม เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีเสือสิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าเขาอยากจะเก็บไว้ใช้ทีหลัง แล้วเสือสอง เสือสี่เขาเนี่ยก็ อ่า ไม่สามารถที่จะสู้กองนี้ได้ ดังนั้นเขาเลยตัดสินใจใช้ทรัมป์ครับ ทรัมป์ก็คือเขามีงูสอง ซึ่งงูสองปกติเนี่ยถือว่ามีเลขที่น้อยใช่ไหม แต่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถือว่างูคือ อ่า ทรัมป์คืองูครับ ดังนั้นเนี่ย ทรัมป์ก็คือใบที่เราสามารถที่จะลงได้ และชนะเสือทันทีครับ กรณีนี้เขาลงงูสองไปครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจบตรงนี้เขาจะเป็นคนที่ได้ทั้งกล่องนี้ไปนะครับ คนสุดท้ายเขาว่าไง คนสุดท้ายบอกว่า โอ้ ฉันมีงูหลายใบเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาลงงูอีกใบที่มากกว่าสอง เขาก็จะได้กองนี้ไปครับ แต่เขารู้สึกว่า เอ๊ะ เขาอยากจะเก็บงูไว้ก่อนนะ ดังนั้นเนี่ยเขาขอใช้อีก action หนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ไม่ใช่ตรงนี้ นั่นก็คือการจ่ายการ์ดเพื่อทำ อ่า ฟังก์ชันที่สองครับ นั่นก็คือไอคอนนี้ครับ เป็นไอคอนรูปหัวคนอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเขาจะเล่นการ์ดอันนี้แล้วกัน โดยใช้ไอคอนรูปคนนะครับ เขาจะทิ้งการ์ดไว้ที่ด้านหน้าเขาเองครับ แท็บไว้ แล้วเขาจะได้การ์ดสาวกหนึ่งใบครับ อ่า อันนี้คือ action เก็บสาวกเข้าลัทธิ แต่สาวกคนนี้เนี่ยจะยังเป็นแค่คนที่ยังซึมเศร้าอยู่เฉยๆนะครับ ยังใช้งานไม่ได้ จะต้องเอาวางเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จบรอบครับ จบรอบปุ๊บเนี่ยดูว่าคนไหนชนะในกรณีนี้คนนี้เขาใช้การ์ดทรัมป์ไปนะครับ เขาก็จะชนะครับ ก็การ์ดทั้งหมดก็จะไปกองไว้ที่เขาอย่างนี้ การ์ดที่กองไว้เป็น stack แบบนี้นะครับ จะเป็นบทบาทที่เรียกว่าเขาสามารถที่จะสร้าง story ขึ้นมาได้หนึ่ง story อ่า เป็นการเหมือนกับว่ากุเรื่องขึ้นมาหนึ่งเรื่อง อ่า ลัทธินี้เนี่ยเขาได้ story แล้วแต่เขายังไม่ได้สาวก ส่วนลัทธิอ่าลัทธิเนี่ยคือได้สาวกแล้ว แต่ยังไม่สามารถที่จะสร้าง story ได้นะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะต้องได้ทั้งสองอย่าง คือรอบนี้คุณอาจจะเก็บสาวกไปก่อน แล้วรอบหน้าคุณได้ story นะครับ ส- สมมุตินะครับว่ารอบต่อไปเนี่ย คนเนี้ยเขาได้สาวกนะ สมมติเขาได้สาวกไปสองคนเลยนะครับ อย่างนี้ เขาจะสามารถที่จะเอาสาวกหนึ่งคนเนี่ยพลิกมาเป็นด้านที่เหมือนกับว่าหลงเชื่อ story เสร็จแล้วมันจะมีความแบบว่าปลาบปลื้มยินดีแบบว่านึกออกไหมแบบว่าหลอนแล้วอะหลอนแล้วอะก็ไปแปะอย่างนี้ครับ อ่า ถึงจะถือว่าถือว่านี่คือจบแล้วคือมีสาวกมี story ครบนะครับ เราจะเล่นกันไปอย่างนี้เรื่อยๆครับจนกระทั่งการ์ดทุกคนหมดมือ เมื่อถึงตอนนั้นนะครับ เงื่อนไขก็คือว่าสาวกทุกคนจะต้องอยู่ในด้าน happy ครับ ก็คือจะต้องมี story เขาทุกอันเลย ถ้าเกิดว่ามี story ครบสมมุติว่าเรามี story อยู่แล้วนะครับ อย่างนี้ สมมุติว่า สมมติว่าเราชนะไปแล้วนะครับสามกองอย่างนี้อ่าสามกองอย่างนี้นะครับ ตอนจบเกมนะ ตอนจบรอบนะ แล้วคุณมีสาวกสองคนอย่างนี้ ถือว่าคุณจะได้สองแต้มครับ ก็คือสาวกทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญอย่างนี้ แต่กลับกันครับ ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อย่างนี้ครับ ก็คือคุณมีสาวกสามคนที่มี story นะครับ ครบสาม แต่คนสุดท้ายเนี่ยมีสาวกแต่ไม่มี story ครับ ทั้งหมดเนี่ยจะไม่ได้แต้มเลย คุณจะต้องให้ทุกคนเนี่ยมีมี story ครบครับ และถ้าเกิดว่าโชคดีที่สุดก็คือว่าคุณมีสาวกและมี story เนี่ยเท่ากันหมดครับ อย่างนี้คุณจะได้โบนัสตรงนี้ด้วยเป็นสองแต้มในรอบแรกนะครับ และเริ่มต้นรอบใหม่เป็นรอบที่สอง ในรอบที่สองเนี่ยคุณจะได้โบนัสมากขึ้น ถ้าเกิดว่าทุกอย่างครบเนาะก็จะเป็นสี่แต้ม แล้วสุดท้ายรอบที่สามก็คือเป็นเจ็ดแต้ม หลังจากนั้นมาดูว่าใครได้แต้มมากสุดก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่คุณไม่ได้ทั้ง story และคุณไม่ได้ตัวของสาวกเลยนะครับ ก็คือคุณไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ถือว่าคุณยังได้ครบ เพราะว่าสาวกศูนย์และ story ศูนย์ก็ถือว่าคุณยังได้โบนัสอยู่ครับ เออ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นเกม Trick taking นะ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย ผมเล่นแล้วผมรู้สึกประทับใจประมาณนึงนะ เอาจริงแล้วคือ ข้อแรกก่อนนะครับ ก็คืออันนี้ผมไม่แน่ใจราคานะ แต่ว่าตัวของการ์ดมันสวยงาม มันจะเป็นกึ่งฟลอยด์หมดเลยนะ แล้วก็เอาจริงคือผมคิดว่า art อะผมชอบ เพราะว่ามันแบบมันมีความ มันมีความแบบ เอ่อ เข้า เข้าแบบลัทธิจริงๆอะ มันมี feel แบบว่าขำๆอะ แต่ว่าทุกอย่างมันเป็นเหมือนสัตว์มีพิษอะ เป็นอะไรที่ร้ายกาจเนาะ เป็นแบบ เป็นแตน เป็นงู แล้วก็เป็นเสือ เออ แล้ววิธีการเล่นอะ มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ซับซ้อนนะครับ ก็คือเล่นการ์ด ซึ่งมันมีแค่ สาม หมวดนะ ปกติเนี่ยเกมกลุ่มที่เป็น Trick taking ผมรู้สึกมันจะมีหมวดมากกว่านี้ อาจจะเป็น สี่ หรือ ห้า หมวดเนาะ แล้วแต่ว่าจะเล่นเป็นแบบ คิง ดอกจิก แหม่ม โพธิ์ดำ อะไรเนาะ หรือว่าจะเป็นแบบสีต่างๆนะครับ แต่ว่าเกมนี้ใช้แค่ สาม อย่าง แล้วการที่ตัว อ๋อ โทษทีลืมอธิบายนิดนึงนะครับ เวลาที่เราใช้การ์ดเนี่ยจ่ายเพื่อที่จะเอาสาวกเข้ามาใช่ไหม ไอ้การ์ดเนี่ยมันจะมาแปะเพิ่มตรงนี้ครับ ทำให้ทรัมป์ในรอบต่อไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนมือจากที่ตอนแรกทรัมป์เป็นงู ก็จะกลายเป็นทรัมป์เนี่ยมันเป็นตัวแตนครับ ประมาณนี้ ดังนั้นพื้นฐานการเล่นชอบการที่มันมีการตัดกันมีการเปลี่ยนทรัมป์เรื่อยๆเนี่ยทำให้การ์ดในมือเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีจังหวะของมันอะที่จะใช้งานได้ดีขึ้นครับ ในส่วนที่เป็นน่ากังวลนะ ข้อที่หนึ่งสำหรับผมก็คือผมไม่ค่อย get ในเรื่องนี้ที่ผมเจอนะ ก็คือว่า การ์ดหมายเลขที่ต่ำเนี่ย อย่างนี้นะครับ กับการ์ดหมายเลขสูงเห็นไหม การ์ดสิบสามเนี่ยก็คือว่าโดยพื้นฐานเนี่ยถ้าเกิดว่าในรอบนั้นคุณจะลงเพื่อที่จะสู้ตรงกลางให้มันเป็นแตนเนี่ย สิบสาม ก็เป็นเลขที่ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ถือว่ามีความ powerful อ่า powerful เนี่ยเยอะ และถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ใช้มัน คุณไปใช้ในการเอาไปหาสาวกเนี่ย คุณก็จะได้สาวกถึงสองคน กลับกันครับผม ถ้าเกิดคุณมีการ์ดหมายเลขหนึ่งนะครับ คุณจะเอาไปทำล่าสาวกก็ไม่ได้ คุณจะเอาไปสู้กับเพื่อนตรงกลางเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะแพ้แน่ๆ ถูกไหม เป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะห่วยเลยนะครับ มันจะมีโอกาสดีอย่างเดียวก็คือจังหวะที่แบบว่ามันทรัมป์เป็นตัวแตนพอดีอ่ะ แล้วคุณจะได้ลงแตนด้วย แต่มันก็เป็นจังหวะที่ผมรู้สึกว่าถ้าได้ลงจริงๆอ่ะมันจะฟินเว้ย แต่ว่าโอกาสมันค่อนข้างน้อย แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนมีแตนเหมือนกันเบอร์อื่นกูก็แพ้อยู่ดีถูกไหม มันก็เลยรู้สึกว่ามีความขัดใจ เพราะว่าตอนที่เล่นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามือใดมือหนึ่งนะครับ เขามีการ์ดแบบว่า สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ หลายใบอะไรเงี้ย แล้วอีกมือ แล้วอีกมือนึงมันมีการ์ดแบบว่า สิบสี่ สิบสาม สิบสาม สิบสี่ หลายใบนะครับ ผมรู้สึกว่าความ balance มันยังค่อนข้างแบบไม่ค่อยเห็นภาพอะ ผมรู้สึกว่ามัน มัน มันยังแบบเป็นอะไรที่ไม่ค่อย balance สำหรับผมแล้วกัน แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเล่นจริงๆแล้ว อืม มันจะแบบมีจังหวะที่แบบสามารถ trick ชาวบ้านได้ ได้สนุกหรือเปล่านะครับ แต่โดยพื้นฐานตอนนี้คือรู้สึกว่ายังน่าเป็นห่วงในเรื่องนี้นะเรื่องนึงครับผม แล้วก็ อืม ก็ไม่ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ อ่า อ๋อ แล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของไอ้นี่ละกัน เรื่องของโบนัสครับผม ที่ผมค่อนข้างกังวล เพราะว่ารอบที่หนึ่งเนี่ยโบนัสมันแค่สองแต้มเว้ย ในขณะที่รอบสุดท้ายโบนัสคือเจ็ดแต้ม ดังนั้นเนี่ย อ่ ผมยังรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ชนะรอบแรกๆแล้วเขาได้แต้มต่อให้เขาพยายามทำตัวของ story ได้เยอะนะครับแล้วก็มีโบนัสด้วยเนี่ยกับคนที่รอบสุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้อะไรเลยเขายังได้โบนัสเจ็ดแต้มซึ่งมันห่างกันค่อนข้างเยอะผมค่อนข้างกังวลในเรื่องนี้เนาะแล้วไปดูใน BoardGameGeek ก็มีคนคิดเหมือนผมนะผมรู้สึกว่าหลายคนคิดว่าสองกับเจ็ดเนี่ยมันต่างกันแบบสามเท่าครึ่งคือค่อนข้างเยอะมากนะครับดังนั้นรู้สึกว่าโบนัสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างกันนิดนึงแต่โดยภาพรวมนะครับตัวของการ์ดที่มันอยากจะเห็นมันเป็นฟลอยด์อะแต่มันไม่ค่อยเห็นในในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ สวยอะคือแล้วสีอะไรคือเจ็บมากในเออ ถ้าราคาอยู่ในหลักที่ไม่ไม่แพงเกินไปผมก็มองว่าเป็นเกมที่ สนุกอยู่ประมาณนึงเลยนะเออแต่ไม่รู้สิถ้าเกิดคนไม่ชอบธีมค่อนข้างที่จะ dark หน่อยๆแล้วก็สีมันแสบๆอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะแบบเหมาะกับผู้ใหญ่นิดนึงนะครับเล่นกับเด็กอาจจะเด็กอาจจะไม่ค่อย get เท่าไหร่เนาะว่าความเป็นอ่าธีมของสาวกของการแบบสร้าง story เอามาแปะกับตัวของสาวกอะไรเงี้ยให้มัน match กันเนี่ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยมันก็ดูหลอนๆนิดนึงเนาะแต่ภาพรวมก็คือโอเคเจ๋งอยู่นะ ประมาณนี้ครับสำหรับ Anansi โอเคครับไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ